คนเด้อไผกินบ่เบิดข่อยสิ
มาเด้อพี่น้องมากินน้ำข้าวปุ้นเลยได้แล้วเลยได้บัดนี้ได
เป็นไว้ได้บาทนี่
จักแซ่บจักนัวกินไปโลด
ย้อนใส่ถ้วยกับปุ้นเต็ก
เบิ่งเบิ่ง
มีแต่เด็กๆอ่ะผู้ใหญ่สนใจเข้าไปกินรถคนละถ้วยละถ้วยเด้อค่ะเด้อ นี่
จอกถ้วยน้ำเด็กน้อยคุณแหละ
ค่ะจองถ้วยเนาะ ได้ถ้วยจริงเลย
เอาไว้เด้อ
เด็กๆกำลังกินข้าวปุ้นเนียวเนี่ยเลยพี่น้องเอ้ยดูดาวคนละถ้วยอ่ะสบายดีสบายดี
เบิ่งกล้องแน่ฮะ
แนมกล้องนะคนสวยเด้อมีแต่สมุนในนี่พวกในเวียกในงานกระดอกกระดิ <laughs> โอ้ยสมุนกิน โอ้ยแซ่บบ่เด็กๆแซ่บบ่ แซ่บอยู่บ่ลูก ป้าต้องเป็นตาแซ่บอันนี้รอได้นี่ได้ กินกับปุ่นเนาะแซ่บแล้วกับปุ่นบ้านเฮาบ้านนอกเฮานี่นะ มีแต่ผู้แซ่บๆ